Camp Step สวัสดีค่ะ นี่ในขณะที่เราเดินทางก็จะแวะปั๊มน้ำมันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าแวะปั๊มน้ำมันแล้วได้อะไรกินบ้าง มุมนี้จะเป็นของฝากของโอท็อปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินหากาแฟกินกันดีกว่าค่ะ ง่วงไปต่อไม่ไหวแวะเติมพลังกันก่อนเลย เข้มเต็มรสกาแฟสักแก้วไหมทุกคน สดชื่นขึ้นเลยนะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวเกรียบ เอส บี อยู่ในตู้อุ่นร้อนๆ อร่อยอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะมากินข้าวเกรียบอุ่นร้อนกันค่ะข้าวเกรียบ เอส บี กับข้าวเกรียบมโนราทุกคนชอบกินแบบไหนคะ เป็นข้าวเกรียบในตำนานของทุกคนหรือเปล่าคะ ขอเสียงคนชอบกินขนมพายหน่อยค่ะ ใครชอบกินไส้อะไรบ้างคะ ไส้อะไรอร่อยที่สุด เลือกกันอยู่นานเลยค่ะ เลือกไม่ถูกอร่อยทุกไส้จัดมาอย่างละหนึ่ง มาเพิ่มพลังกับไข่ลวกกันเลยสำหรับใครทำงานหนักพักผ่อนน้อย ติดงานถ่ายคลิป สู้ๆจ้า สวัสดีค่ะ นี่ฟุตลองอาหารของนักเดินทางค่ะ ขับรถยิงยาวกันเลยทีเดียวค่ะ กินคู่กับกาแฟอยู่ท้องเลยค่ะ ช่วงวันหยุดขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ